เชื่อสิ สักวันหนึ่งเธอต้องทำได้ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่วันนี้ หรือปีนี้ หรือแม้แต่ในชาตินี้ก็ตาม แต่ไหนๆเธอก็เกิดมาแล้ว ก็เชื่อในพลังแห่งความหวังไปก่อนเหอะ จริงๆ แล้วความหวังมันก็เหมือนกับลอตเตอรี่นั่นแหละ บางคนซื้อทั้งชีวิตก็ไม่เคยถูกรางวัล แต่บางคนโชคดีจากชาติก่อนๆ ก็ได้รางวัลไปแบบไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่ทุกความพยายามที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ บางครั้งมันก็แค่นำไปสู่ความเหนื่อยใจเพิ่มเติม และการยอมรับว่าตัวเองไม่เก่งพอ ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่ชีวิตต้องการสอนเรา แต่ถ้าเธอยังอยากจะพยายามต่อ ก็ทำไปเหอะ อย่างน้อยก็ได้เรื่องไปเล่าให้ลูกฟัง ว่าครั้งหนึ่งเราเคยฝัน และก็ฝันต่อไปแบบไม่รู้จบ เหมือนดูซีรีส์ที่ตอนจบอาจที่ไม่สำคัญเท่าการได้ดูแต่ละตอน แล้วใครจะรู้ บางทีการที่เราไม่เคยทำสำเร็จสักที นั่นน่ะอาจจะเป็นความสามารถพิเศษแบบหนึ่งของเราก็ได้